ค่ะวันนี้มาพาพบกันรีวิวส่งแบบรถอีกแล้ววันนี้พอกับน้องบัวระใบใบระบัวสามแปดเด้อสวัสดีคุณพี่ธีรพัฒน์นะคะพรุ่งนี้จะไปส่งรถที่จังหวัดลพบุรีนะต้มลิงเอ้ยบะแมนต้มไก่ก็เราสองขวดล่อหนูเด้อพี่อ่ะมาดูรถกันเลยจ้ะเชฟสีขาวที่พี่จองมาเป็นยังไงทำให้เสร็จหมดแล้วนะล้างขัดสีเรียบร้อยขาวจั่วขาวปัน นั่นแหละพี่น้องนะคะป้ายกรอบป้ายไทเทเนียมเปลี่ยนเป็นสระแก้วให้แล้วมีไฟตัดหมอกให้คันนี้นะคะได้เป็น ซี ยี่สิบแปด นะแม็กแม็กมายังใหม่นะจ๊ะอ่ะมาดูภายในรถบ้างเลย เลขไมล์คันนี้คุณพี่อยู่ที่ แปดหมื่น โลเท่านั้นหน้าจอเจ็ดนิ้วเกียร์ธรรมดานะคะพวงมาลัยนะคะก็ธรรมดาเบาะหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะจ๊ะ อ่าเบาะสวยมากเพราะว่าเขาหุ้มให้แล้วนะคุณพี่กระจกมองข้างกระจกปรับข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะกุญแจรีโมทไฟเปิดตรงนี้เด้อคุณพี่เดี๋ยวกันสิหาว่าห้วยออกรถกับน้องใบบัวกับ เอสซีซีมอเตอร์จังไดคือบ่มีไฟแถมบ่แม่นได้อายเขาแถมให้แต่ว่าทรงไฟทรงรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะพี่เนาะอ่ามาดูเม็ดอาร์คบ้าง แน่เห็นไหมเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะคมชัดลึกเด้ออ่ะ น็อต เดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะอ่ะมาดูเขามีอันนี้ให้ให้เราไหม อืม อ่ะบล็อกแม่แรงมีเด้อคุณพี่นะคะไปไปดูรอบคันกันเลยจ้า อันนี้ก็คือทำให้หมดแล้วนะคะป้ายเป้ยเราก็นี่ พนักงานกำลังนั่งเปลี่ยนป้ายให้นี่เห็นป่ะพี่ป้ายใหม่นะคะเปิดของใหม่ให้เลยทันทีนะคะมีค้ำให้หนึ่งใบแต่คันนี้ไม่มีท่อเนาะ มา อ่ามาเบิ่งฟังนี่นั่น นี่หัวใจหลักสำคัญนะคะของเชฟโรเลตก็คือแผ่นเพจนะคะภายในสะอาดเอี่ยมนะคะน็อตซอกประตูเดิมๆไม่มีรอยแกะรอยถอดเด้ออ่ะดูเม็ดอาร์คอ่ะคมชัดลึกนะเดี๋ยวน้องใบบัวพาดูหน้าห้องเครื่องสักครู่นะคุณพี่นะเดินดูรอบคันไปก่อนค่อยดูหน้าห้องเครื่องลืมเปิดฝากระโปรง งามแห้งคุณพี่รอรับรถได้แต่งโตแล้วล่อต้มไก่ถาจากสองสามโต นะคะเดี๋ยวได้พบเดี๋ยวพอกันแน่นอนรถอาจจะไปถึงช้าหน่อยเพราะว่าทีมส่งเรานะคะเขาต้องค่อยๆขับไปด้วยคุณพี่อย่าใจร้อนนะจ๊ะอ่ะมาดูหน้าห้องเครื่องบ้าง เครื่องเดิมๆนะคะน็อตซอกฝากระโปรงไม่มีรอยแกะรอยถอดแบตเตอรี่เราจัดการให้หมดแล้วนะจ๊ะอ่ะงามแห้งพี่นี่สติกเกอร์มอกอยู่ครบเด้อ ไปจังไหน ก็ขอขอบคุณคุณพี่นะคะที่ไว้วางใจให้เราดูแลเนาะซื้อรถไม่ได้เห็นรถซื้อรถต่างจังหวัดก็ยังไว้ใจเอาคันนี้ไปก็ขอให้ไปค้าขายร่ำรวยหรือว่าไปเฮ็ดธุรกิจอีหยังก็ขอให้ขนเงินขนทองเข้าบ้านเด้อรับรถแน่นอนเจอกันมื้ออื่นเด้อแก้ว